สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ เกี่ยวกับ ฟีฟ่าแร้งกิ้ง ในโซนอาเซียนล่าสุดหลังจบรายการ AFF Suzuki Cup 2020 โดยแรงกิ้งของทีมชาติในอาเซียนก็เป็นดังนี้นะครับ อันดับ 1 เวียดนาม อันดับ 98 ของโลก อันดับ 2 ไทย อันดับที่ 113 ของโลก เพิ่มขึ้นมา 2 อันดับนะครับ อันดับ 3 ฟิลิปปินส์ อันดับที่ 128 ของโลก อันดับ 4 เมียนมา อันดับที่ 152 ของโลก อันดับ 5 มาเลเซีย อันดับที่ 154 ของโลก อันดับ 6 สิงคโปร์ อันดับที่ 160 ของโลก อันดับ 7 อินโดนีเซีย อันดับที่ 164 ของโลก อันดับ 8 กัมพูชา อันดับที่ 171 ของโลก อันดับ 9 ลาว อันดับที่ 187 ของโลก อันดับ 10 บรูไน อันดับที่ 188 ของโลก และติมอร์เลสเต อันดับที่ 196 ของโลกนะครับ จากผลอันดับโลกล่าสุดนั้นชาวอาเซียนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ นี่คือคำตอบสำหรับการจัดอันดับฟีฟ่าเราสนใจแต่เอเชียนคัพ 2023 และรอบที่ 3 สู่บอลโลก โปรดอย่าพยายามแซงทีมเวียดนามมาเอเชียนคัพ 2023 ด้วยตัวเอง อย่าคิดว่าผู้ตัดสินสามารถช่วยคุณได้อีกต่อไปจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ว้าวอันดับหนึ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จจากอินโดนีเซีย และก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า AFF Cup คืออะไร เราสนใจแค่เอเชียนคัพและบอลโลก ความคิดเห็นของแฟนบอลคนต่อมานะครับ ฉันคิดว่าเวียดนามจะเปลี่ยนอันดับเป็น 113 และประเทศไทยไปอยู่อันดับ 98 เพราะตลอดเดือนมีนาของปีที่แล้วเวียดนามไม่เคยชนะประเทศไทยเลยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ อินโดนีเซียควรแทนที่ฟิลิปปินส์มันดูยุติธรรมกว่าจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ อันดับโลกมันใช้ตัดสินอะไรไม่ได้ หลักฐานคือในรายการ AFF Cup 2020 เวียดนามทำได้แค่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเท่านั้นจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทีมไทยอยู่ล่างเวียดนามได้อย่างไรจากสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นเรื่องปกติที่เราจะเอาชนะ UAE จอร์แดน และได้รับอันดับแรงกิ้งที่ดี และคุณทำไม่ได้ ถ้าเกาหลีเหนือเอาชนะเยอรมันได้ ทำไมไทยจะเอาชนะเวียดนามไม่ได้จากเวียดนาม ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนคนต่อมานะครับ มาบอกว่า เมื่อคุณเป็นราชาบาสเกตบอลของอาเซียน และก็ยังมีทีมฟุตบอลที่ดีที่สุด เป็นอันดับ 3 ของภูมิภาคด้วย มันสุดยอดจริงๆ จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คะแนนต่ำมาก บางทีฟีฟ่าอาจไม่ชอบการแข่งขันที่ดีที่สุดของเราจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันคิดว่าวิธีที่ดีกว่าในการทำอันดับให้ขึ้นอย่างรวดเร็ว คือการชนะฟุตบอลโลกครั้งต่อไป เรามีแผนจากสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ มาบอกว่า ทำไมเวียดนามถึงอยู่อันดับเหนือกว่าประเทศไทยจากกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวอินโดนีเซียมาคอมเมนต์ว่า ทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน 2021 อันดับ 1 ได้แก่ประเทศไทย อันดับ 2 อินโดนีเซีย อันดับ 3 เวียดนาม และอันดับ 4 สิงคโปร์ และความคิดเห็นต่อมานะครับ เห็นได้ชัดว่าถ้วย AFF ไม่มีประโยชน์จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ รองแชมป์อาเซียนไม่มีคะแนนบ้างเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่า เฮ้ไทยแลนด์คุณเป็นแชมป์ AFF Cup 2020 แต่ทำไมยังอยู่หลังเวียดนามล่ะ ตามพวกเรามานะ ฮ่าฮ่าฮ่าจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ อีก 20 ปีแรงกิ้งไทยจะแซงเวียดนาม ฮ่าฮ่าฮ่าจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับมาบอกว่า อินโดนีเซียเข้าชิงชนะเลิศแต่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง พวกเขาอยู่ในโถ 4 ต่อมาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก นั่นหมายถึงไม่มีเนปาล กัมพูชา บังกลาเทศ มองโกเลีย ให้พวกเขาทำประตูได้หลายประตูจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับมาบอกว่า เสาคานประตูผู้ตัดสินช่วยประเทศไทยในรอบรองชนะเลิศ ไม่งั้นประเทศไทยไม่มีทางเข้าสู่เส้นชัยจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ยังเป็นชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ว่า แฟนบอลชาวไทยควรหยุดอวดดี ไม่แน่ใจว่าคุณสามารถชนะมาเลเซียทีม A ได้หรือไม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวสิงคโปร์มาบอกว่า พระเจ้าช่วยสิงคโปร์อยู่ต่ำกว่าเวียดนาม 62 อันดับ ดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่จะไล่ตามให้ทัน คือการให้ทั้งทีมนั่งยานของอีลอน มัสก์ตามไป ความคิดเห็นต่อมานะครับ เมียนมาน่าจะอยู่อันดับ 6 ทำไมถึงเป็น 4 ได้จากเมียนมา และความคิดเห็นต่อมานะครับ 5 ปีเนี่ยอาเซียนกับ 34 นัดที่ไร้พ่ายในการเผชิญหน้าทีมอาเซียน หากทีมใดต้องการทำลายสถิตินี้ พวกเขาต้องการโชคอย่างมาก และควรซื้อผู้ตัดสิน เพราะผู้ตัดสินสำคัญมากในการช่วยเหลือให้บางทีมคว้าแชมป์ AFF Cup จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะอยู่อันดับตามหลังพม่า สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ เพราะฟุตบอลของเราถูกแช่แข็งเป็นเวลานาน และเราจะกลับมาเร็วๆนี้จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับ ทำไมเมียนมายังอยู่อันดับที่ 4 ของอาเซียนได้ ทั้งที่แพ้อย่างต่อเนื่อง เป็นการนับคะแนนที่น่าทึ่งจริงๆ ฉันมาจากเมียนมา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยควรอยู่อันดับที่ 100 ก่อนจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพแทนอินโดนีเซียในโถ 1 จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามจะตกลงมาอยู่ในอันดับ 100 ถ้าพวกเขาแพ้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์ว่าฟิลิปปินส์แข็งแกร่งมาก และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาบอกว่าเกาหลีเอาชนะเยอรมนี 2-0 แต่เกาหลีแข็งแกร่งกว่าเยอรมนีหรือเปล่าจากเวียดนาม และนี่ก็คือคอมเมนต์แฟนบอลชาวอาเซียนเพียงบางส่วนนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ